สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมครับกับช่อง YouTube Inter Dumping on Tour สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกคนครับ เรามาดูครับ EP 2 ครับ สำหรับ คลิปแรกแล้วทำให้ดูแล้วอันนี้คลิปที่2 EP 2 แล้วกันนะครับ เละๆครับ มารอบ2นี้แทบจะเอาไม่อยู่ครับ มาดูเจ้าซุปเปอร์จิ๋วครับขับไมโครครับ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย ทำดีทำดีทำทางกันดี ซุปเปอร์จิ๋วครับ กำลังทำทางกันอยู่ครับ มารอบนี้หนักกว่ารอบแรกครับ มาดูเสียรถครับเสียรถดัมซิ่งครับ ไม่ได้บ่ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน คลิปที่ผ่านมานะครับ ดูเสียรถจะไปด้วยครับเอาครับ นี่ <laughs> เราดูยางก้าวครับ สบายสบายครับยางก้าวครับ <laughs> ยังมีลื่นครับ แม่สุดจัด แก้ว หน้างานไม่เละนะครับ ตรงที่เทไม่เละนะครับเละแต่ ปากบ่อนะครับ ยางเก้ามี2คันครับ เราจะวิ่งต่อหรือว่าพากันหยุดครับ เป็นไหนพี่ เป็นไหน <laughs>
เยี่ยมอยู่แล้ว
โอ้ติดขา
แม่ครับจะอยู่ได้
เป็นไงครับ
ปวดหัวเลยครับ
<laughs> วิ่งกันต่อนะครับ แต่เรามาดูว่าจะไปกันได้หรือเปล่านะครับ ดูแล้ววันนี้น่าจะ ทั้งวันนะครับ ทั้งคืนเลยก็ว่าได้นะครับ เอาแมคโครมาปาดหน้าดินออกนะครับ รอบนี้น่าจะไปได้นะครับ ถ้าไม่มาอีกก็น่าจะไปได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับ โอ้ โดนตัวไหนมาครับเนี่ย สบายครับ20ครับ ตอนนี้ก็ไปปล่อยมาแล้วนะครับ จะพ้นหรือเปล่านะครับ มานิ่มๆครับเสียรถ มา น่า โบลั่นๆครับมันลื่นครับทาปากทางขึ้นนะครับ เรามาดูยางก้าวครับ กำลังออกมาครับยางก้าว ก็คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปที่ยาง9เลยนะครับ ฝนน่าจะมาแล้วนะครับ น่าจะแรงด้วยครับรอบนี้ ทางก็น่าจะวิ่งได้รอบ2รอบนะครับ แต่แบบนิ่มๆครับยาง9ครับ หน้าตีครับหน้าตีครับรถครับ แหมคันใหญ่ๆนี่ไปนิ่มๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลื่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ แหมยังมีทิ้งท้ายครับทิ้งท้ายด้วย โอ้โหควันดำเลยครับ